หวานมากครับ กรอบฉ่ำมากในปากนะครับ โอ้โห มะเขือเทศฟาร์มนี้นี่มันสวยจริงๆนะเนี่ย ลูกอวบอ้วนได้ทรงน้ำหนักดีแน่นอนเลย ไหนดูสิ โอ้ ลูกที่สุกสีก็สวยนะเนี่ย เข้าสีดีดี อย่างนี้เนี่ยตลาดต้องการอย่างแน่นอนเลยเนี่ย ดูสิเนี่ย น่าจะอร่อยแน่นอนอย่างเดียวเชียว โอ้ สวัสดีครับ ผมแอดมินแม็กนะครับ วันนี้แอดมินแม็กเนี่ยก็อยู่ที่ฟาร์มมะเขือเทศนะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าที่แอดมินแม็กมาอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยวันนี้ที่ฟาร์มเนี่ยใช้ปุ๋ยของ COMPO EXPERT Nutrition Pack นะครับ แล้วก็วันนี้แอดมินแม็กจะพาเดินชมสวนรอบๆ แล้วก็มาพูดถึงว่า ปุ๋ยระบบน้ำที่ใช้ในมะเขือเทศของ COMPO EXPERT Nutrition Pack เนี่ยมีโปรแกรมอะไรบ้างที่จะทำให้มะเขือเทศของคุณเนี่ยทรงสวยน้ำหนักดีและก็สีสวยน่ากินแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย Go! เรามาลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง หวานมากครับ กรอบฉ่ำมากในปากนะครับ เดี๋ยวแอดมินแม็กจะพาไปดูนะครับว่าโปรแกรมการใช้ปุ๋ยของ COMPO EXPERT Nutrition Pack นั้นเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม นี่ ครับผมและสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้มะเขือเทศคุณภาพดีนะครับ มีความหวานกรอบนะครับ น้ำหนักได้เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ วันนี้แอดมินแม็กนะครับก็มีโปรแกรมการใช้ปุ๋ยในระบบน้ำที่ใช้กับมะเขือเทศจากทาง COMPO EXPERT Nutrition Pack มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกันนะครับสำหรับถัง A นะครับถัง A เนี่ยเรายืนพื้นได้เลยจนกระทั่งเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับแอดมินแม็กก็จะแนะนำให้ใช้ Hydro Speed Nitrocal นะครับร่วมกับเหล็ก EDDHA นะครับเป็นสต็อกของถัง A นะครับและสำหรับถัง B นะครับในระยะตั้งแต่ที่มะเขือเทศนะครับย้ายมาปลูกนะครับจนถึง 1 เดือน หรือจนถึงระยะออกดอกของมะเขือเทศนะครับแอดมินแม็กก็จะแนะนำให้ใช้ ไฮโดรสปีดสตาร์เตอร์นะครับร่วมกับเฟติลอนคอมบีนะครับจนถึงระยะออกดอกเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมีการเปลี่ยนแปลงสูตรเล็กน้อยนะครับเมื่อมะเขือเทศเริ่มมีการติดผลแล้วนั่นเองนะครับเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในสต็อกถัง B นะครับจากไฮโดรสปีดสตาร์เตอร์นะครับจะเปลี่ยนเป็นตัวไฮโดรสปีดยิลนะครับและใช้ร่วมกับเฟติลอนคอมบีเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้มะเขือเทศคุณภาพดีอย่างที่แอดมินแม็กได้พูดไปหรือเหมือนกับที่ฟาร์มมะเขือเทศที่อำเภอสันทรายแห่งนี้นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับโปรแกรมการใช้ปุ๋ย COMPO EXPERT Nutrition Pack นะครับจาก COMPO Expert ประเทศเยอรมนีนั่นเองนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผลหลังจากที่ฟาร์มเนี้ยได้ใช้ปุ๋ย COMPO EXPERT Nutrition Pack ไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ยิวเป็นยังไงบ้างนะครับสีสันเป็นยังไงแล้วก็รูปร่างของมันเป็นยังไงรวมถึงความหวานด้วยนะครับ แอดมินแม็กจะชิมให้ดูอีกรอบนะครับ ของเขาดีจริงๆครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมและนี่คือผลหลังจากการที่ใช้ปุ๋ย COMPO EXPERT Nutrition Pack Program นะครับจะสังเกตได้เลยว่ามะเขือเทศนี้มีผิวที่สวยนะครับเป็นมันวาวนะครับสีสม่ำเสมอขนาดลูกเนี่ยมีความสม่ำเสมอและก็เป็นที่ต้องการของตลาดและอีกอย่างหนึ่งรสชาติเนี่ยค่อนข้างดีนะครับหวานฉ่ำนะครับสำหรับมะเขือเทศเนี่ยก็ต้องการคุณภาพประมาณนี้หากใครที่ต้องการให้มะเขือเทศของทางฟาร์มนะครับได้รับผลดีๆอย่างนี้เป็นที่ต้องการของตลาดแบบนี้นะครับแอดมินแม็กก็ขอแนะนำ COMPO EXPERT Nutrition Pack นะครับจาก COMPO Expert ประเทศเยอรมนีนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลการใช้ปุ๋ย COMPO EXPERT Nutrition Pack ในมะเขือเทศในระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับหากท่านใดนะครับชอบที่แอดมินแม็กเนี่ยพาไปเที่ยวชมฟาร์มนู้นฟาร์มนี้ไปเที่ยวชมพืชต่างๆนะครับแอดมินแม็กก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือทาง YouTube ของทางบริษัทนะครับชื่อ COMPO EXPERT Asia Pacific (Thailand) นะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินแม็กเนี่ยขอตัวไปให้ปุ๋ยในมะเขือเทศเพิ่มก่อนนะครับเพื่อทำให้มะเขือเทศเนี้ย ฟาร์มนี้เนี่ยได้คุณภาพที่ดีต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินแม็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย